หลายคนค่ะถามนี้เข้ามานะคะว่าโรคสะเก็ดเงินมีโอกาสมีโรคแทรกซ้อนไหมเดี๋ยวนีจะมาตอบคำถามนี้ให้นะคะเพราะว่าโรคสะเก็ดเงินค่ะไม่ใช่แค่โรคผิวหนังอย่างเดียวแต่ยังเป็นโรคเรื้อรังด้วยแล้วก็ข้างในนะคะเกิดการอักเสบเป็นเวลานานเราเลยมีโอกาสที่จะเป็นโรคแทรกซ้อนนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะคือโรคแรกเลยค่ะคือโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังโรคที่สองเป็นโรคข้อกระดูกอักเสบโรคที่สามจะเป็นโรค ไขมันพอกตับโรคที่สี่ค่ะจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วโรคที่ห้าค่ะก็จะเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองโรคสุดท้ายค่ะคือโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลนั่นเองค่ะถ้าหากว่าเราไม่ได้อยากเป็นโรคแทรกซ้อนหรือว่าเราหลีกเลี่ยงนะคะเราควรที่จะเริ่มต้นในการดูแลตัวเองคุมอาหารการกินเน้นกินอาหารที่ต้านการอักเสบในร่างกายของเราแล้วก็หมั่นออกกำลังกายหรือเราอาจจะต้องเสริมเรื่องของวิตามินฟื้นฟูเข้าไปด้วยค่ะเพื่อให้ร่างกายของเรานะคะได้ฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอกนะคะแล้วใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดแชร์ให้กับช่องนี้ด้วยนะ